เอาละครับช่วงลุยหุ้นเด่นวันนี้นะครับพูดถึงบมจ.การบินไทยนะครับท่ามกลางที่ราคาหุ้นของเขายังไม่ได้สูงมากมายแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเอามาพูดกันก่อนครับก่อนที่เขาจะประกาศผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าการบินไทยเจอปัญหา2เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องผลการดำเนินงานที่เขาขาดทุนเยอะแยะเลยฮะตั้งแต่ไตรมาส 4 ที่ผ่านมานะครับเป็นเรื่องที่เขาเอามาถกเถียงกันนะฮะเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะส่งผลมาสู่เก้าอี้ของคุณปิยะสวัสดิ์อมรนันท์นะครับ กรรมการผู้อำนวยการการบินไทยนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าดีๆการบินไทยนี่เองแหละครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นประเด็นที่เราจะต้องมาดูกันนะครับว่าเอ๊ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นข่าวร้ายของเขาใส่เข้าไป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 นะฮะการบินไทยจริงๆแล้วมีดีหรือเปล่านะครับและปรากฏว่า มีดีจริงๆด้วยนะครับแล้วก็มีดีไม่ใช่ในระยะไกลเป็นการมีดีในระยะใกล้ๆด้วยครับโดยเฉพาะผลประกอบการในไตรมาสแรกของเขาจะออกมานะครับสูงมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเราไปรู้จักการบินไทยให้ดีเสียก่อนนะครับว่าเป็นบริษัทอะไรนะครับเช่นเคยครับก่อนจะลงทุนก็ต้องรู้จักบริษัทให้ดีครับการบินไทยก็ถือว่าเป็นสายการบินแห่งชาติที่ดำเนินธุรกิจการบินพาณิชย์นะครับทั้งเส้นทางบินระหว่างประเทศและก็ภายในประเทศครับโดยแยกการบริหารออกเป็นธุรกิจหลักก็คือธุรกิจสายการบินครับและก็ธุรกิจการขนส่งนั่นเองแหละครับราคาหุ้นของหุ้นที่เขาออก จำนวนหุ้นของเขานะครับที่ออกมาแล้วก็ชำระแล้วนะครับ 2,183 ล้านหุ้นครับแล้วก็ ถือว่ามีฟรีโฟลตถึง 48.96% ครับคนที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับนั่นก็คือกระทรวงการคลังนะครับที่ผ่านมาเราอาจจะได้มีการมองเห็นภาพนะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยประกาศว่าอยากจะขายหุ้นรัฐวิสาหกิจเหลือเกินนะครับการบินไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะฮะการที่กระทรวงการคลังถือหุ้นการบินไทยมันหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าสายการบินแห่งนี้นะครับจะล้มไม่ได้นั่นเองแหละครับก็การบินไทย กระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ในการบินไทยนะครับทีนี้มาดูครับที่ผ่านมาเราต้องยอมรับนะครับว่าการบินไทยเจอข่าวลบมาโดยตลอดนะครับโดยหนึ่งในนั้นนะฮะก็คือข่าวลบกับผู้บริหารคนนี้แหละครับคุณปิยะสวัสดิ์อมรนันท์นะครับถ้าเกิดว่าเราจะดูฝีไม้ลายมือของคุณปิยะสวัสดิ์อมรนันท์นะครับปีที่แล้วเขาให้ข้อหาคุณปิยะสวัสดิ์ว่ายังไงรู้เปล่าครับให้ข้อหาไว้นะครับว่า1 การขาดทุนการทำการบินไทยขาดทุน นะครับ จากน้ำท่วมเนี่ยเองแหละครับ 2 นั่นก็คือบอกว่าคุณปิยะสวัสดิ์ไร้ภาวะผู้นำครับ นั่นคือข่าวที่มากระเพื่อมนะฮะเป็นกระแสข่าวที่ออกมาเพื่อที่จะกระเพื่อมคุณปิยะสวัสดิ์อมรนันท์ครับแต่ถ้าถามว่าโดยตรงแล้วความสามารถของคุณปิยะสวัสดิ์เป็นอย่างไรนะครับต้องบอกว่านักลงทุนหลายคนชื่นชมและก็เชื่อถือครับเพราะว่าเป็นนักพลังงานคนหนึ่งครับการบินไทยส่วนใหญ่นะครับจะใช้ต้นทุนเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเสียค่าน้ำมันไปมากมายก่ายกองครับคุณปิยะสวัสดิ์เป็นคนที่เข้ามาดูการบินไทยในช่วงที่ราคาน้ำมันสูงและการบินไทยขาดทุนนะฮะแล้วก็ทำให้การบินไทยฟื้นขึ้นมาได้ด้วยการประกันความเสี่ยงเรื่องของราคาน้ำมันแต่ปีที่แล้วอาจจะมองข้ามไปหน่อยนึงนะครับก็ไม่ได้มีการประกันความเสี่ยงที่สูงมากมายแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าในไตรมาส 1 ปี 2554 ได้มีการประกันความเสี่ยงนะครับจุดหลักๆของคุณปิยะสวัสดิ์นั่นก็คือด้วยความเชี่ยวชาญด้านพลังงานก็เลย สามารถที่จะนำพาการบินไทยมาได้ในยุคที่ราคาน้ำมันกำลังสูงนั่นเองแหละครับข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวลบนะฮะท่ามกลาง การบริหารของคุณปิยสวัสดิ์ที่ออกมาผลการดำเนินงานติดลบจากปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ปีที่แล้วเจอเรื่องราวมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสึนามิของญี่ปุ่นนะครับซึ่งตรงนี้แหละฮะก็เลยทำให้การบินไทยนะครับดูไม่ค่อยดีในปีที่ผ่านมาเขาการบินไทยปีที่ผ่านมานะครับขาดทุนนะฮะถึง 10,197 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับโดย สูงกว่าถือว่า EPS ของเขาเนี่ยต่ำเลยฮะก็ติดลบ 4.67% นะฮะ EPS 4.67 บาทครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่า1หุ้นที่ถือเนี่ยขาดทุนไป 4.67 บาทแต่ปีนี้นะครับก็จะกลับมาดีครับคุณผู้ชมลองดูภาพกราฟนะฮะว่า ROA ROE ของเขาเป็นยังไงนะฮะจะเห็นนะฮะว่าภาพรวมของการบินไทยในปีที่ผ่านมานะครับ ครั้งหลังสุดเนี่ยคือปี 2554 นะครับติดลบ 13.99% เลยนะฮะเพราะว่าปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็เรื่องของภาวะของน้ำท่วมนั่นเองแหละครับคราวนี้ครับปีนี้เขาบอกว่าการบินไทย แค่ช่วงไตรมาส 1นะครับก็จะกลับมาดีครับลองดูอัตราส่วนบรรทุกผู้โดยสารนะฮะไล่เรียงกันไปเลยนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับอัตราส่วนบรรทุกผู้โดยสารหรือว่า Cabin Factor นะครับจะเห็นได้นะครับเส้นฟ้าฟ้าให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่าเส้นฟ้าฟ้าคือปี 2012 นะครับในช่วงไตรมาสแรกนะครับขึ้นมาถึง 78% แล้วครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมลองไล่เรียงกลับไปนะครับในไตรมาส 4 เนี่ยด้วยภาวะน้ำท่วมนะฮะอยู่แค่ 65% เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดวัดนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นจุดวัดให้เห็นว่าการบินไทยมีความสามารถแค่ไหน การบินไทยดูง่าย ดูแค่นี้แหละ ดู Cabin Factor ว่าเป็นอย่างไรนะครับณวันนี้ถ้าดูใน year 2011 นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่า year 2011 เนี่ย โอ้โห Cabin Factor ของเขานะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ถึง 78% ครับ แต่ว่าคราวนี้ครับ ถือว่ากลับมาสูงขึ้นมาได้แล้วนะครับสำหรับตัวของ Cabin Factor นะฮะ 78% ถือว่าดีครับ ไตรมาส 1 ของปี 2011 นะฮะ อยู่ที่ 76% ครับ เพราะฉะนั้น 78% ในไตรมาส 1 ปี 2012 ถือว่าดีกว่านะครับ ขณะที่ไตรมาส 2 ปี 2011 นะครับ อยู่ที่ 66% ครับ ก็เจอพิษสึนามินั่นเองแหละครับ ไตรมาส 3 นะครับ อยู่ที่ 74% ไตรมาส 4 อยู่ที่ 65% นะครับสำหรับอัตราบรรทุกผู้โดยสารหรือว่า Cabin Factor ง่ายๆครับลำหนึ่งมีที่นั่งเท่าไหร่ แล้วมีคนจุเท่าไหร่นะครับ ก็จุได้ในไตรมาส 1 นะครับ 78% ครับ ภาพนี้จะชัดเจนเลยนะฮะ จะเห็นภาพเลยนะครับว่า ไตรมาส 1 ปีนี้นะฮะดีกว่าไตรมาส 1 ปีที่แล้ว แล้วก็จะเห็นว่าดีกว่า Q4 ปีที่แล้วด้วยนะครับ ทีนี้นะฮะมาดูกันต่อไปนะครับว่าดีแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็ต้องไปดูภาพรวมของราคาน้ำมันด้วยนะครับ ท่ามกลางราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าการบินไทยได้มีการประกันความเสี่ยง ราคาน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็คือทำ hedging ไว้นะฮะคุณผู้ชมครับทำให้ การบินไทยเนี่ยจ่ายค่าน้ำมันเครื่องบินต่ำกว่าราคาในตลาดนะครับ แล้วก็การบินไทยยังสามารถใช้ประโยชน์จากภาษีผลขาดทุนสะสมในอดีตที่เขาเรียกว่า tax loss carry forward นะครับ ซึ่งณปี 2011 ครับมีผลขาดทุนสะสมในอดีตรวม 9,000 กว่าล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มไตรมาส 1 จะดูดีมากเลยครับ ผมหยิบบทวิเคราะห์ของฟินันเซียไซรัสมาพูดคุยนะครับ คาดการแนวโน้มกำไรในไตรมาส 1 ปี 2012 นะครับว่าจะโดดเด่นขึ้นมานะครับ จากเดิมเนี่ยฟินันเซียไซรัสเคยคาดไว้แค่ 2,000 ล้าน แต่พอเห็น Cabin Factor ที่สูงถึง 78% ครับเขาก็บอกเลยว่าน่าจะอยู่ถึง 4 ถึง 4 5 4,500 ล้านบาทครับ 4,000 ถึง 4,500 ล้านบาทนะครับ ซึ่งจะดีกว่าไตรมาส 4 ปี 11 ครับ ปี 2011 ที่ขาดทุนนะฮะ 5,364 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ดีกว่าไตรมาส 1 ปี 2011 นะครับ ที่มีกำไร 618 ล้านบาท จะเห็นได้ไหมฮะว่ามันก้าวกระโดดมาขนาดไหนครับ ต้องยอมรับครับที่ดีขึ้นมา Cabin Factor ดี เพราะว่าการท่องเที่ยวฟื้นตัวแข็งแกร่งนะครับ โดยยังมีทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เส้นทางญี่ปุ่นครับ ซึ่งฟื้นตัวมาได้มากเลยนะครับ จากตั้งแต่เดือนมกราคมปีนี้นะฮะ จากเดิมเนี่ยไม่ถึง 70%เพิ่มขึ้นมา 78% นะครับแล้วก็ในเดือนมีนาคมมีเทศกาลชมดอกซากุระบานก็เลยทำให้พุ่งขึ้นมาครับซึ่งญี่ปุ่นนะฮะส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ยก็จะ เป็นเส้นทางที่มีอัตรากำไรสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะก็ทำให้การบินไทยสามารถที่จะมีรายได้ขึ้นมานะครับลองมาดูกันประเมินกันทั้งปีสิ 2012 ทั้งปีนะครับฟินันเซียไซรัสประเมินการบินไทยไว้อย่างไรนะครับไตรมาส 1 จะโดดเด่นและเขาก็บอกว่ามันก็จะเรื่อยๆไปนะครับแล้วก็ไตรมาส 4 ปีนี้จะมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะฮะเจอปัญหาน้ำท่วมถ้าไตรมาส 4 ปีนี้กลับมาโดดเด่นนะฮะนั่นหมายความว่าการบินไทย น่าจับตามากเลยครับคุณผู้ชมครับก็ลองดูกันนะฮะสำหรับการบินไทยผมเอาบทวิเคราะห์ฟินันเซียไซรัสออกมาให้คุณผู้ชมลองเห็นภาพดูนะครับว่าเขาประมาณการไว้อย่างไรนะครับเขาประมาณการ Net Profit นะฮะในปีนี้นะครับที่ 4,000 กับอีก 7 ล้านบาทนะครับในปี 2012 นะครับส่วน EPS จะอยู่ที่ 1.84 บาทครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของการบินไทยนะครับก็คือเขา ราคาหุ้นที่เทรดในขณะนี้นะครับยังต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีของการบินไทยที่อยู่ที่ 31 บาทต่อหุ้นแปลกันง่ายๆแหละครับคุณผู้ชมครับว่ามูลค่าของการบินไทยในตลาดหุ้นขณะนี้ต่ำกว่าที่การบินไทยไปซื้อเครื่องบินกันเห็นแหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เราเห็นภาพชัดแล้วว่าโอ้ถ้าซื้อการบินไทยขณะนี้เหมือนคุณได้เครื่องบินในราคาต่ำๆนะฮะขณะเดียวกันครับการบินไทยวันนี้กำลังที่จะปรับตัวฟื้นขึ้นมาปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเก้าอี้ดีๆบินไทยของคุณปิยสวัสดิ์จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดมีปัญหาขึ้นมากันจริงๆผมถามนักวิเคราะห์เลยว่าจะเป็นอะไรไหมเขาบอกว่ามันก็ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ครับเอาละฮะลองพิจารณากันนะครับสำหรับการบินไทยนี่แหละครับคือช่วงลุยหุ้นเด่นครับ เอาละฮะถึงเวลาที่เราจะไปพูดคุยกับคุณประสิทธิ์กรโชคอนันต์นะครับบรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์หุ้น insight.com ครับสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมคุณเฉลิมชัยครับผม
คุณประสิทธิ์ครับภาพรวมวันนี้ตลาดหุ้นสดใสนะเขียวได้ยืนเหนือ 1,200 จุดได้อ๋อก็ดูเหมือนว่าแกร่งทีนี้ต้องมานั่งลุ้นนะฮะว่า 2014 จะผ่านได้หรือเปล่าท่ามกลางที่ตลาดหุ้นสูงอย่างนี้คุณประสิทธิ์มีหุ้นอะไรที่น่ามาแนะนำบ้างฮะ
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณเฉลิมชัยผมมองหุ้นที่ยังไม่ขึ้นแล้วกันนะฮะ ผมชอบในแง่ของทางสยาม ตัวบริษัทซินเทค
อ๋อซินเทคนะครับ
ซินเทคคอนสตรักชั่นผมว่าเป็นอะไรที่เขาพยายามหลายครั้งนะที่จะตะเกียกตะกายนี่ขึ้นไปให้จะให้เต็มบาทให้ได้
ครับครับขึ้นไปแล้วลงมาอีกแล้ว
ถือว่าเป็น ก็ผมว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะแต่ผมว่า ถ้าเรามานั่งดูนะฮะพวก book ของ Book ของตัวหุ้นตัวนี้นะอยู่ที่สิ้นปี54ที่บาท 43น่าถือว่าโอ้โหยังต่ำกว่า
ครับ
book
อืม
เยอะมากๆ
อืมต่ำกว่า book เพราะคนมองว่าบริษัทไม่ทำกำไรหรือเปล่าฮะ
ก็ต้องมานั่งดูกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ book นะบางคนก็อย่าลืมนะหุ้นรับเหมาก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่นี่แบบว่า เกินกว่า book ไปทั้งนั้น
อ๋อเหรอครับอืม
นะตอนที่แบบว่าสำรวจหรือติดตามดูนะฮะ
อืม
แต่ก็มีหุ้นตัวนี้เอ๊ะทำไมถึงไม่ perform เท่าไหร่นะถ้าดูแล้วนะฮะเทียบกับหุ้นรับเหมาตัวอื่น
ครับ อืม
นะแต่ผมว่าหุ้นตัวนี้นะในสายตาของ หลายๆบรรดาเซียนต่างๆเขายังมองดูดีนะคุณเจิมชัยเขาให้ target กันตั้งบาท20
ครับอืม
ไม่ว่าจะเป็นค่ายทินิตี้นี่ให้บาท20นะฮะ
เหรอครับคือเขาจะได้รับงานเพิ่มเติมในปีนี้เยอะไหมฮะ
โอ้โหปีนี้ถือว่าเขา ออกมาเปิดตัวนะฮะตั้งเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขา มีงานตัวเลขที่ยังไม่ได้ส่งมอบมีสูงถึง 6,600
อ๋อครับ
ถือว่าเป็นทำลายสถิติสูงสุดใหม่นะแต่มีทั้งหมดนี้29โครงการ
ก็คือ backlog ของเขานั่นเองแหละมูลค่างานที่ยังไม่ส่งมอบใช่ไหมฮะ
ครับผมนี่เขากำลังอยู่ระหว่างการประมูลงานใหม่นะฮะอยู่อีก 35โครงการ
ครับ ครับครับเป็นงานที่มีกำไรหรือเปล่าฮะ
ก็ต้องมานั่งดูอีกทีเนี่ยผมว่ายังไงเขาด้วยความสามารถของผู้บริหารผมก็เชื่อมั่นว่าเขาน่าจะสามารถทำกำไรได้เพราะว่าในแง่ของ analyst เองเขาประเมินว่าปีนี้นะฮะเขาจะมีกำไรโตถึงประมาณ100 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับครับครับอืม
ถือว่าค่อนข้างเทิร์นกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ถ้าพูดอย่างนั้นกำไร 100% นี่ก็น่าสนใจนะฮะสำหรับตัวของ Syntec แต่ต้องไปดูดีๆว่ามูลค่างานของเขาเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นกำไรหรือเปล่าทำกำไรหรือเปล่านะฮะ
คุณเฉลิมชัยอย่าลืมนะว่า ล่าสุดมาเขามีการตั้งบริษัทย่อยเพื่อจะไป
ครับ
ลงทุนเกี่ยวกับพวก service apartment ให้เช่า
อืม
นะโครงการแรกเขาอยู่ที่ศรีราชานะฮะคิดว่าคงจะก่อสร้างในประมาณไตรมาส 3 ปีนี้
ครับ
โอ้ตรงจุดนี้จะเป็นจุดทำให้แบบว่า ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่รายได้จากการ
ก่อสร้างแล้ว
รับเหมาก่อสร้างแต่จะมีรายได้จากการให้เช่าด้วย
อืม ครับครับ
ผมว่ามันเป็น story หรือเป็น เนื้อเรื่องที่แบบว่าทำให้ structure เนี่ยเขามีความแข็งแรงมากๆแล้วก็จะมีเรื่องของการฟ้องร้องลูกหนี้ด้วยนะครับ
อืม เอาล่ะ ครับครับ
นะผมว่าเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่า ตัดสินเนี่ยสักต้นปีหน้าเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเขาชนะคดีเขาจะมีกำไรพิเศษเข้ามาไม่ต่ำกว่า100 ล้าน
คือมูลหนี้ถือว่าเป็น100 ล้านเลยใช่ไหมฮะ
ก็อันนี้คือกำไรนะเพราะมูลหนี้ประมาณ300
ครับผม
กว่าล้านฮะ
ครับผมเอาละนั่นก็คือตัวของซินเทคยังมีอะไรที่จับตาได้อีกเยอะเลยนะฮะสำหรับหุ้นรับเหมาที่ราคาหุ้นยังไม่ถึงบาทตัวนี้นะครับอีกตัวนึงครับ
ยังไม่เต็มบาทนะฮะยังไม่เต็มเต็งนะฮะ
<laughs> ครับ
อีกตัวหนึ่งนะคือ Nation Multimedia Group วันนี้ถือว่าแบบว่าเล่นได้แบบ
โอ้
ซาบซ่า
วันนี้มาแรงเหมือนกันนะครับขึ้นมาถึง 17.11% โอ้โหคุณประสิทธิ์วิ่งอะไรขนาดนั้นสำหรับ NMG
โอ้โห ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงของสื่อเนี่ยทุกคนเนี่ยที่เป็นเจ้าของคอนเทนต์
ครับ
นะพยายามที่จะ ทำตลาดทีวีดาวเทียม
อืม
นะผมว่าหนึ่งในนั้นในหลายๆตัวนะฮะก็คือเนชั่น
ครับ
นะฮะเป็นอะไรที่เขาประมาณสักกลางปีนี้นะคงจะได้เห็นเนชั่นทีวี
อืม
ตอนนี้เห็นว่ากำลังฟอร์มทีมการระดม
กรุงเทพธุรกิจทีวีหรือเปล่าครับเนชั่นทีวีมีแล้วเนาะอันนี้น่าจะเป็นกรุงเทพธุรกิจทีวี
ใช่ครับผม ว่า
ครับ
คงได้เห็นฮะกรุงเทพธุรกิจทีวีว่า หน้าตาจะเป็นอย่างไรแต่ที่สำคัญนะฮะโมเดลที่สำคัญผมอยากจะให้ดูตรงจุดนี้ว่าเขามีการปรับ
ครับ
structure ใหม่
อืม
โครงสร้างการบริหารใหม่ที่มีประสิทธิภาพนี่มีความชัดเจนมากขึ้น
ครับครับ
นะโดยได้ที่ว่าได้อดีตผู้บริหารเอ็นปาร์คหรือว่าคุณเสริมสินสมราภาเนี่ยเป็นรองประธานกรรมการบริหาร
<laughs> ครับ แหมพูดชื่อคุณเสริมสินนี่เราตกใจ
อย่าลืมนะว่าถ้าเราติดตามดูเอ็นปาร์ค
ครับ
บุรุษผู้นี้ชอบต่อประกอบร่าง
อืม
เข้าไป take ตัวนั้นไปซื้อตัวนั้นไปนั้นตัวนี้
อืม อืมครับครับ
ทิศทางของเนชั่นเนี่ย เนชั่นมัลติมีเดียเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ
น่าจับตาดู
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าคนทำธุรกิจนะฮะ มาหยิบงานสื่อนะฮะผมว่า
อืม
ต้องติดตามนะเรื่องของ คงเน้นเรื่องของการสร้างผลกำไร
ครับผม
มากกว่าอย่างอื่นนะคุณเฉลิมชัยผมว่าน่าสนใจให้ตรงที่ว่าผมว่าไอเดียของคุณเสริมสินสมนาภาเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ต้องดูดีๆและต้องจับตามองนะฮะด้วยเพราะว่าเวลาเขาเข้าไปอยู่บริหารกิจการใดจะเห็นได้ว่าหุ้นนี่ค่อนข้างแบบ popular มาก
<laughs>
แต่ว่าปลายทางอย่างไรก็ต้องมานั่งดูอีกทีนึง
ครับ แต่ส่วนใหญ่ popular ช่วงเดียว <laughs> ครับ เออ
ก็ต้องมานั่งดูนะตรงจุดนี้นะครับคุณเฉลิมชัยผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้ ดาวเทียมธุรกิจสื่อดาวเทียมนี่เยอะมากๆนะไม่แน่นะเรา
ครับผม คุณประสิทธิ์ครับ อืม
อาจจะได้เห็นนะคุณเฉลิมชัย
อืม
การเข้าไปซื้อ แล้วมาประกอบร่างกันทำให้ตัวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นก็ได้ในอนาคต
เออ อ่ะ ดูเหมือนว่าคุณประสิทธิ์จะใบ้ๆอะไรนะว่าเนชั่นจะไป take อะไรหรือเปล่าหรือซื้ออะไรมาประกอบร่างหรือเปล่านะฮะสำหรับคุณเสริมสินนะฮะก็ติดตามกันต่อไปครับแต่ว่าผมอยากให้คุณประสิทธิ์บอกนิดนึงนะฮะเพราะว่าหุ้นที่ให้มานี่เป็นตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยวิธีการเล่นหุ้นเล็กนี่เราต้องระมัดระวังอะไรหรือเปล่าครับ
ผมมองดูนะผมว่าพูดง่ายๆว่าข้อมูลตัวไหนกระแสโหมตัวไหนผมว่าก็ต้องดูกระแสเป็นเมนหลักแล้วกันฮะ
กับ
เพราะเดี๋ยวนี้แบบว่า ต้องอิงกระแส
ครับผมเอากระแสซื้อ
ยิ่งบรรยากาศยิ่งหุ้นตัวเก็งกำไรประเภทแบบนี้นะผมว่าเวลากระแสเห่อทีจะเล่นกันทีเป็นรอบ
เอาล่ะครับ
เวลาเลิกก็ bye bye ตัวใครตัวมัน
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบคุณมากครับเชิญครับ
แต่สุดท้ายคุณจำได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานฮะ
ครับผมดูปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณเฉลิมชัยครับสวัสดีครับ
ครับ ก็บอกแล้วฮะเป็นกระแสครับถ้าเรารู้จักบริษัทดีก็ลงทุนได้ครับแต่ถ้ารู้จักบริษัทไม่ดีตอนนี้เขาเก็งกำไรกันคุณผู้ชมนะฮะเข้าไปเก็งได้ร่วมได้แต่ว่าต้องระมัดระวังด้วยนะครับ